สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส เครื่องซักผ้าไฮเออร์ หมูสดไก่สดอนามัย CP ยกระดับความใส่ใจด้วยโปรไบโอติก เอาละครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกจบไปเรียบร้อยแล้ว เมนูที่2ครับที่เลือกมาวันนี้ก็คือเมนูที่เรียกว่าหมูชีวาห่อหน่อไม้ฝรั่งคลุกซอสครับท่านผู้ชมครับผมเลือกหมูที่เรียกว่าหมูชีวาเนี่ยมาจากยูฟาร์มนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เป็นหมูที่มีเนื้อสีชมพูสวยทีเดียวครับก็เรียกว่าเขามีโอเมก้า 3 แล้วเลี้ยงด้วยวัตถุดิบที่คัดสรรพิเศษครับอย่างเช่น flaxseed นะครับน้ำมันปลาแล้วก็สาหร่ายทะเลนี่แหละครับท่านผู้ชมครับแล้วไอ้สีแดงๆแบบนี้นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองมาเปิดดูกันครับว่าสีแดงเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีสารเร่งเนื้อแดงด้วยนะครับ แล้วสีของเขาเนี่ยแบบโอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับชมพูสวยมากๆเลยครับเดี๋ยวเรามาหยิบดูกันนี่ เป็นหมูที่มีมันที่เรียกว่ามันเยอะหน่อยเนี่ยเป็นโอเมก้า 3 ซึ่งดีกับสุขภาพนะครับสีชมพูเลยนะครับอย่างที่บอกเลยครับเป็นสีธรรมชาติทีนี้พอเราดูหมูเราแล้ว ที่เขาพอที่จะหยิบมาเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วเราเบรกไว้สักหน่อยครับ ผมจะมาตั้งน้ำแล้วก็ทำหน่อไม้ฝรั่งก่อนครับ ก็ น้ำเปล่าตั้งเลย เดี๋ยวเราปอกหน่อไม้ฝรั่งกัน ก่อนที่จะหั่นเนี่ยเราก็ปอกแบบนี้นะครับหน่อไม้ ไม่ต้องยกปอกเพราะหน่อไม้เนี่ยเป็นหน่อไม้ที่อ่อนอยู่แล้วครับอย่าไปยกอย่างนี้แล้วปอกนะครับเพราะว่าให้มันนอนอย่างนี้ไปเลยเพราะว่าเราจะได้ปอกแบบ เปลือกเนี่ยมีความหนาเท่ากันแล้วก็ตัวหน่อไม้เนี่ยก็ได้ไม่กินเนื้อตัวหน่อไม้เยอะครับเวลาปอกอีกอย่างหนึ่งก็คือมีดปอกอย่างนี้อย่าลากตรงๆครับให้เฉียงมีดนิดหน่อย แล้วก็ปอก ถ้าท่านผู้ชมได้หน่อไม้ฝรั่งที่อ่อนจริงๆเนี่ย ไม่ต้องปอกก็ยังได้เลยนะครับถ้าคิดว่าเราเคี้ยวแบบไม่มีใยของเขาอยู่เนี่ยก็ใช้ทั้งอันได้เลยเวลาปอกไปก็หมุนไปนะครับหมุนหน่อไม้ไป เขาจะได้ปอกได้ทั่วๆเอาละ เรียบร้อยเดี๋ยวจะไปล้างน้ำหน่อยครับ ทีนี้ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนิดนึงผมใช้ครกครับ ตำกระเทียมนะครับเป็นกระเทียมไทย ซึ่งจะเป็นส่วนผสมหลักของซอสเราครับ ที่บอกว่าเราคลุกซอสนี่เลยครับ โอเคพักไว้เลยครับเตานี้นะครับเราผสมซอสครับขอน้ำมันหน่อยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนะครับท่านผู้ชมครับเปิดง่ายใช้คล่องกว่าสะดวกกว่าเดิมเยอะเลยครับที่แบบเปิดง่ายแล้วตอนนี้นะครับ จุดไฟ ในครกที่กระเทียมเราตำมาเรียบร้อยเราก็ เอากระเทียมนี่แหละครับลงผัดกับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นของเรานี่เห็นไหมครับลงไปแล้ว น้ำเริ่มเดือดกระทะตรงกลางนี่ยังไม่ต้องทำร้อนอะไรทั้งนั้นเพราะกระทะนี่เป็นกระทะแบบเทฟลอนอยู่แล้วนะครับที่ไม่ติดกระทะเวลาทอดไปยังไงหมูก็ไม่ติดและน้ำมันหมูที่มาจากหมูชีวาส่วนที่เป็น3ชั้นเนี่ยที่เขาบอกว่ามีโอเมก้า3จากมันของหมูเนี่ยแหละครับก็จะดีต่อสุขภาพด้วยนะครับเพราะมีโอเมก้า3แต่จริงๆหมูชีวาเนี่ยท่านผู้ชมครับไม่ใช่มีแต่หมู3ชั้นนะครับมีหลายส่วนมากๆมีสันคอมีสันนอกสันในมีครบหมดแล้วครับแต่ว่าวันนี้เลือกก็เป็นหมู3ชั้นมาครับ ลดไฟลงน้ำเราเริ่มเดือดครับผมใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไป ปล่อยให้เขาสุกในน้ำเดือดสักแป๊บครับ มาดูนี่โอ้โห กระเทียมเริ่มหอมแล้วครับ เอาละครับหอมอย่างนี้เสร็จแล้ว ผมก็จะเพิ่มด้วยซอสมะเขือเทศครับ2ช้อนพูนๆเนี่ยครับ ผัดจนเขาเดือดนิดนึงนะครับผมปรุงด้วย เหล้าเลยครับ ผัดคนให้เข้ากันหน่อไม้ฝรั่งเราได้แล้วเราปิดเลยครับแล้วผมก็เอาออกมา พักเอาไว้ตรงนี้ก่อน ระหว่างที่เรารอตรงนั้นผมล้างหน่อไม้ฝรั่งกับน้ำเย็นนิดนึงนะครับ ให้เขาคลายความร้อนหน่อยเพื่อไม่ให้หน่อไม้ฝรั่งเราเนี่ย เปลี่ยนจากเขียวสวยๆเป็นดำนะครับเอาล่ะมาดูทางซอสครับผมมีซอสเปรี้ยว หรือชิโชเนี่ยครับ ประมาณ1ช้อนซีอิ๊วขาวครับ1ช้อนครึ่งพริกไทยป่นครับนี่ปลายช้อนชา แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายครับครึ่งช้อนชา ลงไปเรียบร้อย ทีนี้ ตรงนี้ท่านผู้ชมครับปรับความเค็มความหวานได้จากตรงนี้ก่อนนะครับ พอดีครับอมเปรี้ยวจากซอสนิดหน่อยใช้ได้แล้วครับทีนี้มาดูหมูกันครับ หมู3ชั้นที่เลือกมาครับผมใช้2ชิ้นนะครับ ที่สไลด์จนบางสวยแล้ว หน่อไม้ฝรั่งครับแล้วก็ตัด ให้เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็จับครึ่งๆแบบนี้ แล้วก็ห่อกับหมูครับ ใช้2ชิ้น2สไลด์นะครับต่อ1ชิ้นนี้โอ้โหสวยเลยครับ ทีนี้เวลาเราห่อแล้วเนี่ยเราจะไปทอดในกลิ่นของหมูเนี่ยจะหอมมากๆเลยโดยที่ ตัวน้ำมันเขาเนี่ยโดนความร้อนแล้วก็โดนซอสของเราเนี่ยครับก็จะหอมมากๆ เดี๋ยวผมเปิดเตารอไว้ก่อนครับ เสียบไม้เลยครับเราต้องการให้หมูเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่ห่อแบบนี้เวลาเราพลิกไปพลิกมาเนี่ยหมูจะได้ไม่ดิ้นออกจากตัวหน่อไม้ฝรั่งนะครับเอาละแล้วเวลาเสียบผมใช้2อันนะครับ ใช้ไม้2อันเสียบ เอาละครับได้แล้วเรียบร้อยในกระทะ เปิดร้อนแล้วผมก็มีใช้น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นนี่แหละครับนิดหน่อยครับที่ใส่ลงไปในกระทะเราครับ เกลี่ยให้ร้อนทั่วๆแล้ว ลงเลยครับ กระทะร้อนแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปรีบเร่งไฟจนมากนะครับเพราะอยากจะให้หมูค่อยๆซึมความร้อนแล้วก็สุกไปเรื่อยๆนะครับผมลดไฟลงปล่อยเขาเบาๆไปก่อนครับกลิ่นหอมมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ผมก็พลิกหมูของเราเป็นแบบนี้ ตอนนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเวลาพลิกหมูแล้วเนี่ย เราก็จะได้บวกกับซอสที่เรา เคี่ยวไว้ครับ กลิ่นหอมมากๆครับ ข้างนอกเนี่ยก็จะเหลืองกรอบแล้วก็มีรสชาติของซอสตัวข้างในที่ถูกห่อหมูเนี่ยสุกและนุ่มครับท่านผู้ชมครับเอาละเนี่ยเดี๋ยวลองดูกันครับนี่ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องรีบร้อนแต่ว่า เอาให้หมูสุกแล้วกันทีนี้เรามาใส่ซอสรอบที่2ครับข้างบนหมูอีกด้านหนึ่ง ท่านผู้ชมครับเวลาท่านผู้ชมอยู่บ้านอาจจะเกิดคำถามได้ว่าเอ๊ะกระทะต้องใช้แบบนี้เลยไหมหาซื้อได้ที่ไหนหาซื้อได้ก็ซื้อแบบนี้ครับเป็นตะข่ายตะข่าย แต่หาไม่ได้เนี่ยอย่าไปย่างนะครับเอาทอดแต่ทอดในกระทะแพนฟรายหรือกระทะ ไอ้ก้นเรียบๆบางๆอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับนี่ครับ เอาละครับทีนี้เรารอให้เขา สุกหอมอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวกลับอีกรอบนึงครับ เราปล่อยให้ซอสเราเนี่ยโดนน้ำมันโดนกระทะที่มีแรงไฟเนี่ยซอสเราก็จะได้มีกลิ่นหอมแล้วก็จะออกสีเหลืองๆไม่ไหม้นิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้แหละครับที่ทำให้ตัวหมูเนี่ยจะหอมมากๆเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับหมูเรา สวยงามแล้วครับผมได้หมูแล้วเรียบร้อยครับนี่อยู่ในจานของเรา สองไม้เทินสวยเอาไว้อย่างนี้แหละครับซอสที่เราอยู่ในกระทะครับซอสเนี่ยได้หอมแล้วก็มีมันหมูที่หอมอยู่ในนี้ด้วยแล้วนะครับผมใส่สีเขียวๆไว้หน่อยผักชีนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ หมูชีวาห่อหน่อไม้ฝรั่งคลุกซอสของผมครับมันหอมมากๆเลยเดี๋ยวมาชิมกันครับ ชิ้นนี้นะครับผมอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ yes โอ้โหคำใหญ่หน่อยขออนุญาตนะครับ รสชาติของหมูเองเนี่ยท่านผู้ชมครับหอมอร่อยมากๆเลยแล้วก็ตัวซอสก็ช่วยทำให้กลิ่นของหมูเนี่ยเรียกว่ากัดลงไปคำแรกแล้วเนี่ยอร่อยจริงๆท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับท่านผู้ชมครับที่เราเอาหมูที่มีคุณภาพอย่างหมูชีวาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับผมเลือกเป็นส่วนที่เป็น3ชั้นนะครับแล้วเขาจะมีติดหนังหน่อยๆนะครับซึ่งสไลด์บางมากๆอยู่แล้วเนี่ยเอามาห่อกับหน่อไม้ฝรั่งเวลาห่อแล้วเห็นไหมครับข้างในก็จะเป็นสีเขียวสวยแบบนี้เลยนี่แหละครับเวลาเราเลือกของที่มีคุณภาพเราก็จะได้อาหารที่มีคุณภาพต่อร่างกายแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับนอกจากที่เป็นหน่อไม้ฝรั่งสีเขียวแล้วช่วงฤดูกาลของหน่อไม้ฝรั่งที่เป็นสีขาวที่มาจากไม่ว่าจะเป็นของเมืองไทยที่ปลูกได้เองหรือจากเมืองนอกเนี่ยท่านผู้ชมครับก็จะเอามาใส่แบบนี้แทนกันได้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ฝากเอาไว้แล้วก็ท่านผู้ชมลองทำตามดูนะครับมีคอมเมนต์อะไรก็ส่งมาทาง Facebook นะครับหรือ Line แอดนะครับที่จะทำให้เรามีการสื่อสารติดต่อกันได้นะครับอยากให้ผมทำอะไรแล้วก็เมนูไหนที่อยากจะเห็นบอกกันได้เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาอีกแล้วนะครับ2เมนูผ่านไปอย่างเรียบร้อยรวดเร็วเช่นเคยนะครับสัปดาห์หน้าครับวันอาทิตย์ พบกันใหม่ 8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ครับวันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ